สามคนที่ว่า ที่ว่าเข้ม
เป็นอยู่หน้านี่นะ ใช่ครับ นี่เขายังเข้าไม่หมดเลยกล้องนอนเข้าไม่หมด
นนท์ไม่งั้นเวลาเราเวลาสิ่งเราสามารถอาจจะมอง
เข้าได้แต่ต้องอยู่ในนู่น
เพราะความความความแต่
บอก
หรือให้หรือให้พี่จ้าเก็บเลยไงน้องไม่ได้ครับ ดีกว่าไหม อ่ะมา ลองดู หนูไม่ได้ดอกค่ะเล่นเล่นหนูเล่นหนูเล่นนะ
อ่ะได้ละอ่ะ ต่อไปเป็นเช่นไร เข้ม เข้มมองไว้มองไว้มองไว้ เออหัวเราะคิดการเออ เข้มไป มุกดา